สวัสดีค่ะทุกคน พาพี่น้องมาชมบรรยากาศชายหาดพัทยาค่ะทุกคน วันนี้คนเล่นล่มเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ นะ ว้าว สวยมาก วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะทุกคน บรรยากาศสวยงาม มีนักท่องเที่ยว น่าจะเป็น เรือสำหรับพานักท่องเที่ยวไปเล่นล่มเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็ไปเกาะล้านเนาะ ถ้าใครอยากไป ถึง แบบรวดเร็วทันใจพี่น้องคะ แต่ถ้าใครไม่อยาก ไปถึง เร็วมากหรือแบบชิลๆมีเวลาชิลๆก็นู่นเนาะพี่น้องคะขึ้นเรืออันนั้นเลย เรืออันล่องท่าเรือพุ่นพี่น้องคะ ขึ้นเรือใหญ่ไปพี่น้องคะ ว้าวพี่น้องเบิ่งน้ำใสดูพี่น้องเอ้ย อืม ว้าวพี่น้องเออเห็นปลาน้ำพี่น้องดูปลากัน พี่น้องคะ โอ้ ปลาพี่น้องเด้เด้เห็นปะ ลอยอยู่พุ่นใส่ละ เด้เด้ปลาน้อยพี่น้องคะเป็นลอยลอยเล่นอยู่พุ่นเด้เด้เด้เห็นปะ อืมพี่น้องคะเด้เด้เด้เป็นลอยเป็นลอยเป็นลอยเล่นอยู่พี่น้องเห็นบอตัวลายๆเห็นนะพี่น้องคะน่ารักมากเลยค่ะทุกคน อืม อืม เด้ พี่น้อง น้ำใส่ลายเลียวเห็นตัวปลาเลยเนาะพี่น้องคะเด้เด้เด้เป็นลอยเล่นอยู่พี่น้องพี่น้องเด้เด้ ไหนอะไปไหนแล้ววะเดี๋ยว อันนั้น ป่าทะเลนะตัวน้อยๆนะพี่น้องคะลายเพิ่นงามลายเพิ่นน่าหักดิพี่น้องคะเด้ เด้เด้เด้ลอยมันเด้เด้เห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคน ว้าวน่ารักมากค่ะทุกคนเพิ่นสิลอยเล่นเป็นกลุ่มเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องคะเด้ เด้เด้ น้ำใสมากเด้เด้ใช่ละ เด้เด้เด้ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน อ่ะนะ โอ้โหแต่เพิ่นลอยน้ำเร็วคักพี่น้องจ๋าพูดอายุพุ่นทั้งหลายมองพุ่น โอ้พี่น้องขาพุ่นลุ่มพุ่นนะ อือหือ ลุ่มพุ่นทั้งหลายพุ่นนะป้าโต ว้าว สวยมากทุกคน โอ้โห เยอะมาก ปลาตัวเล็กๆ น่ารักมากค่ะทุกคน เอ๊ะ เนี่ย มี นักท่องเที่ยวเพิ่นเล่นน้ำลงเล่นน้ำเนาะพี่น้องค่ะ อือฮึ นะพี่น้องคะ ว้าว ไป เดินเล่นพี่น้องคะ พี่น้องกินข้าวกันหรือยังเนาะสะบนก็ค่ะก็กินข้าวแล้วพี่น้องจ้า สะบนกินข้าวอัน ผัดกะเพรา รวมมีหมูสับแล้วก็มี เอ่อกุ้งปลาหมึกเนาะพี่น้องค่ะ เผ็ดแซ่บแซ่บพี่น้อง ได้หลายหลาย ได้หลายขนาดพี่น้อง ได้หลายจนหิวคักๆก็กินเบิดอยู่พี่น้องค่ะ โอ้บรรยากาศสวยงามพี่น้องวันนี้ อ่ะ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเนาะพี่น้องค่ะ นักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปกันน่ารักมาก <laughs> บรรยากาศสวยงามพี่น้องเอ้ย ชายหาดพัทยา ไปพาพี่น้องย่างก่อนจังหน่อย โอ้โห ลืมแว่นตา ลืมหมวกนะพี่น้องแดดดีคักพี่น้องมือนี่ เออนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันเต็มพี่น้องค่ะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศสดใสพี่น้องค่ะ บรรยากาศสดใส มีนักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวกันค่ะทุกคน อืม น่ารักเนาะนะ ถ่ายรูปกันนะ <laughs> น้องหมาน้อยคือกันนัก เห็นไหม <laughs> เบิ่งให้น้องหมาน้อยนะฮักว่าพี่น้องค่ะเห็นเด้ <laughs> เป็นยืนท่า พี่น้องเอ้ย ยืนท่าพ่อกับแม่ถ่ายรูป คนก็มานั่งอยู่เด้อพี่น้องค่ะ นักท่องเที่ยวมานั่งอยู่พี่น้องค่ะ เขาจะมาเล่นลมหลายๆพี่น้องมื้อนี้ ก้อนหินเข้ารองเท้าพี่น้องค่ะ ใส่เกิบสบายๆมาย่างได้มื้อนี้ ป้าดเถอะนะเขาจะเล่นลมหลายนะพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม พี่น้องเอ้ย พะบนก็นั่งกินข้าวอยู่บ้านนั่นห่มพุ่นล่ะพี่น้องค่ะห่มมังห่มมะพร้าวต้นมะพร้าวพุ่นล่ะ นั่งกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วแล้วก็เลยอั่นพาพี่น้องย่างเล่นกันหน้าสนิ ระหว่างรอเวลากลับไปรับลูกชายพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เด้เนาะ ลูกชายสาวบนเพิ่นเฮียนอันนั้น เฮียนพิเศษศิลปะพี่น้องค่ะอู้นอยู่มองอัน ข้างหลังพุ่นใกล้ๆอัน ข้างหลังแมคโดนัลด์พัทยาเหนือพี่น้องค่ะ ใกล้ๆอันไปแมคโดนัลด์เลยพี่น้องค่ะอยู่พัทยาเหนือ ไปส่งเพิ่นหาคุณครู ไปส่งเพิ่นเฮียน อยู่บ้านคุณครูเลยเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็สาวบนก็มีเวลาสองชั่วโมงพี่น้องค่ะ นักท่องเที่ยว ส่งลูกชายแล้วแล้ว ส่งลูกชายหาไปบ้านคุณครูแล้วแล้วเรียนสำหรับเรียนศิลปะเนาะวาดรูปนั่นแหละพี่น้องค่ะ สาวบนก็มีเวลาอยู่สองชั่วโมงก็เลยออกมา เดินเล่นเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะพี่น้องค่ะ ป้าสิแม่นนั่น น้ำเสาะได้นี่เป็นเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องค่ะเด้ๆไปไปเบิ่งไป เด้ พี่น้อง เห็นบ่ สิเป็นน้ำเสาะนี่นะเป็นเดี๋ยวนี้พี่น้องเนี่ยไป อืมนักท่องเที่ยวก็มาเล่นน้ำกันพี่น้องค่ะ <laughs> พุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ น้ำคลื่นแหงเสาะเพิ่นได้นี่เนาะเห็นเด้เป็นแบบ slope ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ย่างมองนี่ย่างง่ายพี่น้องเพราะว่าดินดินทรายเพิ่นสิแน่นแต่ย่างทางเทิงกันโทษๆดินทรายเพิ่นบ่แน่นเพิ่นก็ อันนั้นเด้ ย่างยากแต่ย่างเฉพาะบางคนก็มักมาแล่นแล่นมองกันดินทรายแน่นๆเนาะมันจังบ่บ่เมื่อยเด้พี่น้องค่ะ วันนี้บรรยากาศแจ่มใสมากค่ะทุกคนฝนไม่ตกนะคะ พี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ยท่านใดที่เจออัน อันวิกฤตน้ำท่วมก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งและสู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องค่ะหวังว่าทุกคน สิปลอดภัยกันทุกคนพี่น้องเอ้ยเป็นขอเป็นแรงกำลังใจให้พี่น้องเนาะส่งไปให้ทุก อ่าทุกทั่วสารทิศเลยเนาะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสีทางกัน ในประเทศต่างประเทศ หรือทาง นี่แหละเพื่อนบ้านใกล้เคียงเฮาพี่น้องเอ้ย ทุกที่แหละเนาะพี่น้องค่ะ ขอให้ชาว พี่น้องทั่วโลกชาวไทยชาวลาวชาวทุกๆกันแหละทั่วทุกประเทศแหละเข้มแข็งเนาะ ภัยธรรมชาติบ่มีไผอยากให้เกิดพี่น้องค่ะแต่ว่า มีสติแล้วก็รับมือพี่น้องค่ะเนาะ ติดตามข่าวพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิแจ้งเตือนนั่นล่ะจังใดจังใดเฮาก็ปรับ ปรับใช้เนาะพี่พี่น้องค่ะ หวังว่าทุกคนสิ ปลอดภัยแล้วก็หั่นล่ะสู้ๆผ่านวิกฤตนี้ไปได้เด้อพี่น้อง แถวอันสังคมมันก็โดตัว ขึ้นตะลิ่งมาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้าสาวบุญก็โทร โทรหาครอบครัวแต่เช้าพี่น้องค่ะ โทรหาอัน โทรหาแม่โทรหาน้าค่ะโทรหา ทุกคน นั่นล่ะถามข่าวว่าเป็นจังไดคือว่าน้ำขึ้นหลายแท้เบิ่งข่าวแฮ่งเป็นห่วงเมื่อเช้าก็โทรถามข่าวเพิ่นก็โตโต น้ำขึ้นหลาย เป็นห่วงหยังวะทาง แต่สังคมก็ขึ้นแล้วทางฝั่งทางฝั่งทางลาวก็ขึ้นคือกันโอ้ยน้องอีตน แบบสิเฮ็ดจังไดส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทุกทั่วสารทิศละเด้อพี่น้องค่ะว่าสิในประเทศต่างประเทศเนาะสู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้อง หวังว่าละวิกฤต ครั้งนี้มันสิผ่านไปอย่างไวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่สำคัญขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยหั่นละพี่น้องค่ะ มันมาเร็วก่อนทุกปีติบ่เนาะเขาเจ้าเว้าหั่นน่ะ มาเร็วเร็วก่อนทุกปี แบบแห้งฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ว่าฝนทางสังคมก็ว่าฝนตกมานำใส่อีก ฝนตกใส่มันก็แห้งน้ำมันสิบ่ลดยากล่ะเอ้ย เขาเอิ้นนี่เกาะมันก็สิละแห้งสิลดแห้งสิขึ้นหน้าหั่นนะพี่น้องค่ะถ้าฝนตกเนาะ เดี๋ยวพุ่นล่ะกลับเข้าบ้านก็สิโทรเล่นนำเพิ่นอีกน้ำเป็นจังไดเป็นแต่ลดดูบ่เดี๋ยวมันขึ้นเพิ่มอีกสิถามโทรไปถามข่าวเพิ่นอีกพี่น้องค่ะ อืมพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็สิ มาซึ่งมองสบนจอดรถไว้ตัวนี้แต่ว่ามือนี้บ่ได้จอดทางฝั่งทะเลจอดไอ้ถนนมองถนนอีกฝั่งตรงฝั่งนั่นละฝั่งข้างๆทางพุ่นพี่น้องค่ะ กันนี่แหละจอดถนนเลียบชายหาดนี่แหละแต่จอดอีกฝั่งหนึ่ง บ่อันบ่ได้จอดฝั่งทางทะเล บรรยากาศสวยงามพี่น้องเอ้ย พ่อค้าแม่ขายเพิ่นกันเนาะเด้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ขยันเน้นหาเงินพี่น้องเอ้ยย่างขายของเอ้ย ย่างขายแนวกินแน่ ย่างย่างขายของอัน ที่ระลึกแน่สินะ ว่าไงเนาะถ้าบ่สู้แล้ว เงินก็บ่ปิวมาหาเฮาเด้ ต้องสู้ล่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาขยันบ่มีวัน อันว่าสิบ่มีอยู่มีกินเนาะพี่น้องค่ะได้น้อยเก็บน้อยได้หลายเก็บหลายค่อยๆเก็บไป เก็บ เก็บหอมรอมริบไปมันสักมือก็เป็นเงินก้อนใหญ่แท้พี่น้องค่ะ คันเฮาประหยัดเป็นเนาะพี่น้องค่ะฮู้จักใช้ระมัดระวัง การใช้เงิน เศรษฐกิจสมัยนี้ก็เนาะแม่นบ่ล่ะ คันเพิ่นมีธุรกิจที่อยู่โตแล้วก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเนาะผู้ใดที่เพิ่นแบบมีธุรกิจแบบว่าสิเป็นร้านอาหารเอ้ยหรือทุกอย่างอะไรสิแต่ แต่เพิ่น แบบว่าหมายถึงแบบเพิ่นน่ะธุรกิจที่เพิ่น เข้มแข็งแบบนะ ตั้งหลักตั้งหยังได้มาดลก็ดีใจนำพระเจ้าพี่น้องค่ะ และพี่น้องเฮานี่ก็ บางคนก็เนาะยังลำบากกับหยังอยู่ก็สู้ๆพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนท่านล่ะ ท่านเฮา สู้ซะอย่าง เข้มแข็งนี่ทุกอย่างมันก็สิผ่านไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาขยันเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ได้เงินพี่น้องค่ะ สิไปรับจ้างเขาเอ้ยหรือเฮาเป็น เป็นนายเจ้าของเอ้ยสินะพี่น้องค่ะ ย่างมาฮอดนี่ได้นี่ ในตรงข้ามมันก็น่าจะเป็นอัน night market เนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าเพิ่นสิมาเปิดตอนจักโมงสาวบนบ่ได้เคยออกมาย่างยามมื้อแลง โดนแล้วมองแถวนี้นะพี่น้องถ้าว่า ถ้าเพิ่นน่าจะเปิดยามมื้อแลงหรอมั้งเป็น night market นั่นล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนยามมื้อเว็นเห็นเพิ่นบ่มาขายหยังก็เด้ ปูนเกาะล้านเขาก็ได้พี่น้องจ๋า นักท่องเที่ยวก็เล่นเจ็ตสกีพี่น้องเห็นปะอ่ะ นักท่องเที่ยวก็เล่นเจ็ตสกีพี่น้องค่ะ ซูมจังไดล่ะ อ่ะ นักท่องเที่ยวเล่นเจ็ตสกี นักท่องเที่ยวเพิ่นนั่น เล่นเจ็ตสกีพี่น้องคะ เอาละเนาะพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้กันเด้อสาวบนสิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ ฝากพ่อแม่ทุกพี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้สาวบนทำคลิป อยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องเอ็นดูเมตตาซ่องน้อยๆของสาวบนเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปให้แน่แล้วก็ได้โปรดกดไลค์ให้นำเด้อพี่น้องค่ะคอมเมนต์เข้ามาเล่นกันเนาะพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายกาย